วันนี้ก็พยายามมันส่งใจ
นอนรับแล้วแก ถึงได้แล้ว
เดี๋ยวมันไปบ่ถึงหรือยัง
มากนี่
ถึงแล้วบ่ เดี๋ยว
ยังเดี๋ยว ตัดท้ายตัวนี้เดี๋ยว
ก็จะเอาหูนอนไงอยู่ไหน
เอาไป ตึงไงต้องแต่ตึงเราบอกคนที่ตอบ
อันนี้ยังรู้มันไปบ่ เนี่ยมันแก่น
มาแล้ว
เปลี่ยนเอาหลอกเลยวะ
ต้นไหนเงาเนี่ยแล้วลุง
แม่นหลอกกระดิ่งบ่ได้
ที่ลุงปาดออกอ่ะ
หลอกมันหลุดนะ
เ
บ่ท่านตรงหู้ครับ ต้องให้มันตรงรู ทุกจุดครับ แล้วค่อยจะเชื่อม เชื่อมเสร็จแล้วก็ยกออก
ถ้าเราว่าถ้าเสียอย่างมันนี้ว่าเสียเกียร์
ฮะ
ก็จำแล้วเรา
บ่มีหยังดอก
ยังอาจารย์
บ่มีหยังดอกแล้วบอกว่าเบาล่ามก
อืม
แต่ล่ามุกเลย
เออ นั่น ขนาดน้าเบาขนาดน้าเบายังบ่ศรัทธาเลยแม่นน้าเบา
ลุงว่าบาลุง
มาไปมาสู้ ไป
FC เยอะแยะครับ
ตรงหน้าตรงหลังหลังเอาคน
อันนี้ควันกูเรา
ไปออกเครื่องเลยคนครับ
วันก็ไปใส่แต่มาเปิดดู
มาใน ตองมาอยู่
เออส้นแล้ว
ก็เลยบอก ก็เอาน็อตนี้ หมุนน็อตตัวทึ่งขึ้นแล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ ตัวด้านข้างสองตัวเลย ตัวนี้หมุนน็อตตัวทึ่งขึ้น
เก็ตเนี่ย
ด้านข้างสองตัว
เขียนนั่น
เรียนทั้งหน้า
ต้นเบอร์ยังวะ
ครับอยู่ตรงนั้น
ได้ที่แล้วก็แต้มครับ
โอ้กูลืมว่าตู้เชื่อมอ้วนเอามาไปเลยต้องถึงไม่
ก็ถึงรถ
ของรู้
ปืนไปเลย
เร่งไฟก็คอยกันเลยซัดลอยหาไป แง่ แง่ ตับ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  ตับตับตับ โอ้ย
แค่มาไถแค่ปัญหาติดนักที่มาเลยนะโหลดเนาะ
ถ้าหินเกียร์นี่บ่มีหอดเสียงอื่นเนาะ
ครับถามนี่เลย
ตัวนั้นนะลุงพี่ เครื่องปั่นตัวไหน
ตัวนั้นแหละ
มาใส่ได้เลยบ่ เออ
กูไปเบิด2,000กว่า
เฮ้ย
สายไฟขาดเบิดเนาะ
เออ
นี่ลุง
ต่อคนเขา
เนี่ย เต็มนี่ก็เต็ม
ยับไปด้วยมึงตุ้ย
ยันมาก่อนห้อง
โอ้เป็นเราได้ลูกสองคนเหรอ
นี่นั่นเลย เต็มบ่เดียด
นั่นเห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นานมูเจ้าอยากมาเบิ่งเห็นบ่ตีเรื่องเยี่ยมร้อยแล้ว
ตายอยู่ห่างแดงเลย
อยากดัง
ซื้อเอ็มร้อยกินเอาเงินมาลูก
ตั้งแต่นอดอยู่ข้างกูหมุนอยู่ข้างล่างข้างเทิงกูยังได้ขึ้นมาหมุนอีกแม่คน
บอกแต้มล่างไปก่อนเลย
เอ้า
ยืนอ้อมรถอยู่นี่
แต้มล่างไปอยู่แต้มล่าง
นี่เห็นบ่ครับ
ซับไปเลยเพราะซับไปเลย
ไปมันก็พอดีเลย
เออ
บอกตัวคุณไหมแผ่นล่าง
มันเพิ่งมาได้แค่นี้มันถามมันตั้งเงิน
เออ
ขาล่าง
มันท่านเสียบเอาเลยบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเครื่องนี้ก่อน
บ่ถ้าทำทางแห้งมันต้องย้อนตัวนี้พอมันดึงตัวนี้งาออกมาเลย
แต่ตัวหมดเหรียญได้อยู่
ตัวนี้ห่างอยู่
เอาเลยตัวนั้นไปเลยเอามา ห่างมันจะก่อนอยู่ดี
นั่งไปนั่งมาเป็นรับข้างนี้ มาที่ไหนเนี่ยนั่งเนี่ยมึงขึ้นนี่เลย
แต่เบิ่ง ไฟมันสิแล่นขึ้นน้ำสเตย์ครับไปหาแมคโครไฟแมคโครก็สิล้วนบัดนี้
อยู่อ่ะเป็น
ตัวนี้
แม่นบ่มัก
นั่งการ์ตูน
แม่นบ่มักสเตย์มันนำไฟฟ้าได้บ่
ลบได้เลย
นั่นเห็นบ่จะเถียงลุงเด้อมัก
ลุงเจ้าหัวลุง
อันนี้ทีมงานกับค่าแรง
มึงอย่าดิ้นดูได้แม่เชี่ยเอ้ยเชื่อมเล็กมึง
สองมือซ่อง
นั่งอยู่พี่เราเหยียบเนาะ เราเหยียบมันหนักมันกด มือคอย บอกแล้วมาเลย
เพื่อนบุญเลยเพื่อนบุญด้วย
อันนี้ก็เรียบร้อยด้วยครับเพราะว่า
เดี๋ยวเครื่องลงไหมเนาะ
เชื่อมแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต้องยกเครื่องออก ยกเครื่องออกไว้ในแข็งครับที่ มันนี่ครับ
พ่อ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ขี่ไหลน้ำซับไปเลยแล้วครับ
ไป ผมว่าข้างหลังน่ะ ข้างหลังข้างอย่างมาเฮ้ย
เอ้า มัน เดี๋ยวนะ
มึงประคองเครื่องไว้มันหามันดี
บอกว่าข้างอย่าง ข้างอย่าง ผมบอกจับ เอ้า
งัดซอยไม่ตุ้ย
ออกแล้ว งัด งัดเมื่อกี้งัดเมื่อกี้พ่องัดเมื่อกี้ มันคือว่าขึ้นเลยค่าอย่าง
เอาคืนแล้วคืนแล้ว ยิงเลย
ไปไป หงายน้ำหงายน้ำขึ้นหงายน้ำ ขึ้นหงายน้ำ ไม่ได้ขึ้นเดียว
ยังดับอีก ถอดเคสออกไหมเป็นอะไร มันห่อนแห้งเลย
ปวดหัว
ลงมาลงมาเขาเข้ามาถึงนะลงเลยเสียน้ำแข็งเลยว่าวะ
เอาไว้จังหน่อย เอาลงเป่าลงเป่า
อ่า
ล้างมือล้างมือ ล้างมือล้างมือ
สี่ดาวแถบอ่ะ
<laughs> ไม่ได้บอกวะ
โอ้โหแล้วมันดับไป
บอก FC ครับบอก
ไล่สุดมันห่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อันไม่ได้จากโทรศัพท์ไปซับเหลือเนี่ยครับเนี่ย
มันนี่ไหมล่ะ เออเบิ่งกามันอยู่ตีนตัวที่ล่ะ เป็นที่ไหนนั่นน่ะ เอาลง เดี๋ยวมึงด่ากูมึงด่ากู
เอาดากฮอดแล้วดากฮอดแล้วทางปู ปูหนุนอีกบ่ ห่างหน่อยหนึ่ง
เอาลงมึงจะน้อยเบิ่ง พอละ เอาสองหมุน
เอาถอดโซ่เลย เรียบร้อย
เอาพ่อ
โอเคนึง
ลง
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปก็ จะมาไล่แข็งครับ
เดี๋ยวมันจะได้ละ
นี่ครับแต้มตัวนี้นะครับ นี่เชื่อมมาแล้ว เดี๋ยวจะเชื่อมเต็มครับเชื่อมเสร็จก็ทำสีครับ ก็ซ้ำนี้นะครับผลการเดี๋ยวก็เชื่อมแข็งแล้วก็ทำสียกเครื่องใส่ขันน็อตยึดเรียบร้อยครับ แค่นี้ครับฝากติดตามคลิปหน้าครับสมัยดีครับ ฝุ่นนะครับฝุ่น
บ้านเฮาอะเนาะ บ้านเฮามันเป่าสีหันใจเลย
ขาวก็ยังผงฝุ่นเนาะฝุ่นอ่ะ4 ปีเองเบาๆ สงสัยตั้งแต่เป็นรถ อาด เออ ให้แซ่บเปลือ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเหลือเก็บสีครับเนี่ย เชื่อมเรียบร้อยแล้วพร้อมเครื่อง ทั้งหมด ดูฝาเบียร์เนียนนะครับเนี่ยเนียนนะครับ
ว่า เดี๋ยวมันจะบ่เป่าตัวนี้
เบิ่งครับขาวอักลากเต็มเบิดดิ ว่ามันผงปูน มันสิบ่ได้เอากระดาษยัดทั้งหน้าบ่วะแล้วก็เป่าอินเตอร์ไหม มาดูลงรายละเอียดกันให้หมดครับ นี่ก็ร่องรอยแห่งความทรงจำครับ เย้เบิ่งฝุ่น
อ๋ออย่าดึงรับไปหน่อย ปากเขาไม่ค่อยดี
อันนี้ กำลังตั้งตีนผีอยู่ครับ นี่ครับ ต่อตีนผีออก อย่าไว้ใจนะครับไอซีนคอหลังนี่ ถ้ามีรอยซึมรอยอะไรนี่รีบเปลี่ยนเลยนะครับซีนคอหลังนี่ เหมือนคันขาวผมไว้ใจมันเกิน ซีนคอหลังรั่วครับ มันได้ลื้อไหมครับ แบบนี้ง่ายสุดครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ รอยกขึ้นครับ เดี๋ยวเก็บสีก่อน